ความคืบหน้าล่าสุดอัจฉริยะชี้คนสองซิมฆ่าน้องชมพู่ อัจฉริยะชี้แจงเทวดาฆ่าน้องชมพู่เป็นคนสองซิมโดยซิมแรกนั้นพูดจาสุภาพอ่อนโยนน่าเชื่อถือแต่อีกซิมนั้นซาดิสอารมณ์ร้ายเผยเหตุรอ สิบห้า กุมภาพันธ์เหตุเจ้าหน้าที่ต้องนำพยานหกปากเข้าเครื่องจับเท็จ จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ Facebook Live ผ่านทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาว่า เทวดานางฟ้าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่โดยระบุว่ามูลเหตุจูงใจมาจากความอิจฉาริษยาการทะเลาะเบาะแว้งกันคาดไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์นี้น่าจะมีการออกหมายจับได้นั้นตามที่นำเสนอข่าวไปแล้ว สิบแปด มกราคมคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ Facebook Live ผ่านทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมอีกครั้งหนึ่งสำหรับเทวดาที่ตนพูดถึงนั้นในหมู่นักสืบเรียกว่าเป็นคนสองซิมซิมหนึ่งคือสามารถทำได้ทุกอย่างทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้หรือการพูดจาที่ดูแล้วสุภาพอ่อนโยนทำให้คนสงสารทำให้ดูแล้วน่าเชื่อถือแต่ซิมหลังน่ากลัวกว่าจะเป็นคนซาดิส เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์อารมณ์ร้ายโกรธง่ายตบเตะกระทืบเรียกว่าเป็นคนซาดิส เป็นผู้ทรงอิทธิพลในหมู่บ้านกกอกชาวบ้านไม่กล้าต่อแยด้วยถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ได้เวลาที่เจ้าหน้าที่จะขอศาลออกหมายจับเร็วๆนี้ คนของเราลงพื้นที่ไปอยู่ในที่นั่นเจ็ดเดือนจะรู้เลยว่าเป็นคนสองซิมคดีนี้คนถามเยอะมาก เหตุใดแม่ของน้องชมพู่รีบเผา คือคนอีสานถ้าไม่ใช่เศรษฐีจะรีบเผาโดยเร็วที่สุดเพราะการเก็บศพไว้นานๆสำหรับคนจนหาเช้ากินค่ำ ไม่มีใครเก็บศพไว้นานดังนั้นประเด็นนี้ตัดทิ้งไปได้เลย ทำไมเผาศพเร็วนายอัจฉริยะกล่าว นายอัจฉริยะยังกล่าวต่ออีกว่ามีคนถามว่าทำไมต้องรอถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เพราะเจ้าหน้าที่นั้นกำลังนำพยานหกปากเข้าเครื่องจับเท็จ เลิกพูดคำว่าจับแพะได้แล้วคดีนี้น่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตอบสังคมได้โดยสิ้นข้อครหาทุกประเด็นคดีนี้ไม่มีแพะ ยิ่งสังคมให้ความสนใจตำรวจต้องตอบสังคมให้ได้ อะไรปกปิดซ่อนเร้นอำพรางเดี๋ยวประชาชนจะเห็นความจริงก็คือความจริง คนสองซิมไม่รอดอย่างแน่นอนส่วนนางฟ้าไม่ต้องพูดคุยถึงเวลาต้องตอบสังคมว่าไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้อย่างไร คดีน้องชมพู่น่าสนใจ เพราะคนร้าย มักเก่งกว่าตำรวจ หรือก้าวหน้าไปกว่าตำรวจ เพราะเรียนรู้จากสื่อออนไลน์ เรียนรู้ยุทธวิธีการแถลงข่าวของตำรวจ นำตัวอย่างของสื่อมวลชนที่ทำเป็นบทละคร นำมาใช้แล้วพลิกแพลงใช้ความ ที่เป็นคนเฉลียวฉลาดเจ้าเล่ห์ เพทุบาย ดัดแปลงนำมาใช้ แต่ผู้ต้องหามักจะทิ้งร่องรอยไว้ไม่มากก็น้อย คิดว่าตอนนี้คงนอนไม่หลับ เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองนั้นทำอะไร รอยยิ้มแทบจะไม่เหลือ เดี๋ยวเราจะเห็นการหลอกลวงการฉ้อโกง เพราะบุคคลเหล่านี้ไม่เคยมีเงินมาก่อน จะเห็นการซุกซ่อน ผ่องถ่ายเงิน หลอกลวงคน โกหกคน ดังนั้นอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องมีเหตุและผล อย่าโอนไว ขอบคุณเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่คืบหน้าตำรวจได้หลักฐานสำคัญจ่อออกหมายจับคนร้าย ตำรวจได้หลักฐานสำคัญ เอาผิดคนร้ายคดีน้องชมพู่แล้ว เตรียมออกหมายจับเร็วๆนี้ ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่วัยสามขวบ แห่งหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ผ่านมากว่าครึ่งปีแล้ว ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่สรุปคำตอบสังคมได้ว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต โดยก่อนหน้านี้ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมาแถลงผลทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนที่สุด แต่ก็ยังไร้คำตอบในเรื่องของคนร้าย กระทั่งทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเชิญตัวบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี โดยมีชื่อของลุงพลและป้าแต๋นตัวละครสำคัญในคดีนี้เข้าเครื่องจับเท็จด้วย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวดราม่าต่างๆ ในตัวของลุงพลและป้าแต๋น เช่นการปฏิเสธให้สัมภาษณ์ของลุงพล กับสื่อหลัก ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการเข้าเครื่องจับเท็จ ลุงพล มักจะชอบ ให้ข่าวกับสื่อหลักเป็นประจำอยู่เสมอ ล่าสุดเมื่อ สิบเจ็ด มกราคมมีรายงานข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้เชิญตัวชาวบ้านกกอกจำนวนหนึ่ง เดินทาง เข้าศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ ภายหลังมีการนำพยานสำคัญเข้าเครื่องจับเท็จไปแล้ว โดยครั้งนี้จะเป็นพยานแวดล้อมที่มีน้ำหนักและสำคัญไม่น้อยรวมไปถึงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญต่างๆและรู้เห็นพฤติการพฤติกรรมบางอย่าง สำหรับการเข้าเครื่องจับเท็จนี้จะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเนื่องจากพบว่ามีบุคคลซึ่งเป็นคนสำคัญในคดีนี้ให้การไม่ตรงกันหลายอย่างเช่นช่วงเวลาต่างๆที่ขัดแย้งกับพยานบุคคลอื่นๆที่ให้การทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่มีบุคคลต้องสงสัยอยู่รายหนึ่งที่กำลังถูกจับตาเป็นพิเศษเนื่องจากพบข้อพิรุธมากมายในตัวบุคคลคนนี้ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ช่วงเวลาที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปบุคคลนี้ได้ให้การขัดแย้งกับคำให้การพยานแวดล้อมจนนำไปสู่ความขัดแย้งในหมู่บ้านกกอกมีรายงานข่าวว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ที่เข้าเครื่องจับเท็จนั้นไม่ได้มีความรู้สึกกังวลเต็มใจที่จะยืนยันในสิ่งที่พบเห็นและยังมีคลิปวิดีโอสำคัญบางอย่างที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ซึ่งได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วจนถึงนาทีนี้คาดว่าการรวบรวมสำนวนรวมไปถึงหลักฐานสำคัญต่างๆที่จะนำไปสู่การออกหมายจับได้นั้นอาจจะมีการยืดเวลาออกไปอีกสักหน่อยเพื่อความรอบคอบทางคดีถึงจะออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ซึ่งคงอีกไม่นานเกินรอมหากาพย์ละครฉากใหญ่กำลังใกล้จะลาจอเต็มทีสุดท้ายความจริงต้องมีเพียงหนึ่งเดียวใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมนั้นไม่ว่าจะช้าหรือเร็วความคืบหน้าล่าสุดอัจฉริยะฟันธงคนฆ่าน้องชมพู่เป็นฝีมือเทวดานางฟ้าพร้อมเผยข้อมูลอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เผยคดีน้องชมพู่ได้บทสรุปไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์คนฆ่าเป็นฝีมือเทวดานางฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเผยข้อมูลมาจากความอิจฉาริษยามีการทะเลาะเบาะแว้งกันล่าสุดนะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่โดยระบุว่า เจ็ด เดือนที่ผ่านมาคดียังเป็นปริศนาซึ่งทางชมรมได้แฝงตัวสืบอยู่ที่บ้านกกอกปลอมตัวเป็นคนขายของเป็นยูทูบเบอร์และอีกหลายรูปแบบแฝงตัวกับทั้งทางครอบครัวน้องชมพู่และอีกฝ่ายคือผู้ต้องสงสัยเทวดากับนางฟ้าทางชมรมตั้งใจจะจับคนที่ฆ่าน้องชมพู่มาดำเนินคดีให้ได้ใช้เวลาเจ็ดเดือนเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดผมต้องขอโทษครอบครัวน้องชมพู่ด้วยที่เคยสงสัยแต่ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ทางบ้านไม่มีฐานะร่ำรวยขึ้นและไม่มีมูลเหตุจูงใจให้ฆ่าลูกตัวเองโดยยูทูบเบอร์ของเรานั้นยังแฝงตัวอีกหนึ่งชุดเพื่อดูพฤติกรรมว่ามีพฤติกรรมพฤติการในการหลบหนีหรือไม่ตลอดเวลาเจ็ดเดือนข้อมูลค่อนข้างชัดเจนพอตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยผมยาวปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น มีคนไปตัดผมทันที มีพฤติกรรมสร้างความร่ำรวย และสายรายงานมาว่า ที่หมู่บ้านกกอกมักจะมีคน บางคนนั้นชอบไสยศาสตร์เล่นของ ตรงจุดนี้เส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดจึงเป็นเรื่องของคนที่เชื่อในไสยศาสตร์ ซึ่งจับเมื่อไหร่ตำรวจจะอธิบายให้ฟังเอง เราจะไม่ก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มูลเหตุมาจากความอิจฉาริษยา และมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน ในขณะที่การนำบุคคลต่างๆเข้าเครื่องจับเท็จ โดยเชื่อว่าไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ หวยน่าจะออกที่เทวดากับนางฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการรวบรวมข้อมูลหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์พบว่าทั้งสองคนนี้ได้ร่วมกันฆ่าน้องชมพู่ โดยไม่มีข้อโต้แย้งแต่อย่างใด เรามีวัตถุพยานและพยานบุคคลที่ยืนยันได้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ สิ่งต่างๆที่หมอปลาพูดถึงเรื่องของ จี พี เอส ผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าแจ้งความ ก็รอดูกันว่าจะมีใครกล้าแจ้งความไหม พยานทั้งหมดศาลจะเป็นผู้พิจารณาเร็วๆนี้ ผมเชื่อว่าหนุมานจะลงไปถล่มเทวดาและนางฟ้าอีกไม่นานเกินรอ คนร้ายยิ่งนับวันยิ่งหลงระเริง สื่ออวยเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ผู้ต้องสงสัยรายนี้ เอาสื่อมาเป็นเครื่องมือทำลายพยานหลักฐาน พวกเราในฐานะพลเมืองดีของชาติก็ร่วมกันกับทีมงานนั้นแฝงอยู่ที่บ้านกกอกเจ็ดเดือน แกล้งใช้แผนลับลวงพรางเพื่อทำคดี ซึ่งสุดท้ายผลพิสูจน์พบว่ามีรอยทำร้ายจริง ที่เท้ามีรอยหญ้าบาด ที่นิ้ว นิ้วเท้ามีตุ่มน้ำใสๆจากการเดินสัมผัสพื้นดิน บาดแผลด้านหลังมีรอยถูกตี ที่คาดว่าเป็นก้านมะยม สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมูลเหตุจูงใจทั้งสิ้น รอเวลาจับกุมเร็วๆนี้ อย่างช้าที่สุด สิบห้า กุมภาพันธ์ จะมีการอนุมัติออกหมายจับ ขอสรุปคือเป็นฝีมือของเทวดากับนางฟ้า